เอาละครับกราบเรียนคุณผู้ชมทุกท่านแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel The Moof ครับวิดีโอเนื้อเรื่อง Monster Hunter World episode ที่ 2 ครับ เรื่องราวหลังจากการขับไล่ซอร่าแมกดารอสไปนั้นไม่ได้เป็นตอนจบของเหตุการณ์ทั้งหมดในภาคนี้นะครับนั่นก็เพราะว่าการมาของซอร่าถ้าคุณผู้ชมจำได้ก็คือ Elder Dragon เป็นสิ่งมีชีวิตโบราณที่เหล่ามนุษย์นั้นหวั่นเกรงเพราะว่าพวกมันสามารถก่อเกิดสิ่งมีชีวิตมากมายและก็ทำลายระบบนิเวศลงได้ด้วยเช่นกันครับฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากที่ซอร่ามายัง New World ก็คือมันได้เปลี่ยนแปลงธรรมชาติของ monster พื้นเมืองของที่นี่ซึ่ง quest แรกที่เราได้เจอก็คือการย้ายที่ของปูเกปูเก้ครับถ้าผมออกเสียงไม่ผิดนะซึ่งพื้นเพของ monster ตัวนี้จะอยู่ที่ Ancient Forest นะครับซึ่งหมอนี่ได้ย้ายพื้นที่ไปยังทะเลทรายอย่าง Wild Spy West และที่สำคัญนะที่นี้เองนะครับที่เราได้พบร่องรอยของ monster จากโลกเก่าหรือว่า Old World ที่มีความคล้ายคลึงกับราเทียนครับแต่ไม่เหมือนกับราเทียนที่เป็นเจ้าถิ่นบน New World ดังนั้นการค้นหาร่องรอยดังกล่าวจึงเริ่มต้นขึ้นทีนี้เมื่อตามรอยราเทียนจนครบนะครับเราจะกลับไปยังแอสเทราอีกครั้งเพื่อส่งต่อข้อมูลให้กับหัวหน้า Ecologist ซึ่ง Ecologist นั้นแปลว่านักนิเวศวิทยาครับจากนั้น Ecologist ได้สรุปผลมาว่าเบาะแสทั้งหมดที่ได้ชี้เป้าไปยัง Coral Highland ซึ่งเราจะไปแจ้งข่าวกับ Commander อีกครั้งและที่นั่นก็คือเป้าหมายต่อไปของเราครับ เมื่อเดินทางมาถึงก็ได้รับการทักทายจาก Old World Monster อย่างพิงราเทียนว่ากันว่ามันคือไวเวิร์นจากโลกเดิมที่
A Rathian?
เดินทางมายังที่นี่ซึ่งมันก็เป็นโจทย์บังคับที่เราจะต้องเอาชนะเธอให้ได้ครับ
No, wait! You okay there, partner? Monster subspecies, right here in the New World?
เมื่อเอาชนะราเทียนชมพูได้นะครับเราจะพาร่างมันกลับมาศึกษาต่อ โดยการค้นคว้าก็พบว่าราเทียนชมพูไม่ได้เดินทางมาที่นี่ครับ
Never thought we'd find her in the Coral Highlands.
แต่ว่าเธอเป็น subspecies ของราเทียน
Takes a small combination of miracles for a subspecies to emerge.
ที่เกิดจากการ เปลี่ยนแปลงระบบนิเวศ
At least that's what the scholars say.
ของ New World ที่เกิดขึ้น เดากันว่าน่าจะมีแหล่งพลังงานบางอย่างที่ส่งเสริมให้เกิดวิวัฒนาการแบบนี้ครับ
All the same, she's in remarkable condition. I might know where that is.
จากนั้นตัวละครที่มีรูปลักษณ์คล้ายราชสีห์ขนทองจากหนังจีนดาบมังกรหยกก็ได้ปรากฏตัวขึ้น
Admiral! At last he returns.
โดยจริงๆแล้วเขาก็คือ Admiral
I've been enjoying watching your exploits.
หรือว่าพลเอกหัวหน้า ใหญ่สุดของ
Fine work, I must say.
The Commission นั่นเองครับ
<laughs> Well done. Would it have killed you to help instead of just watching? What for? You seem to have it covered.
พลเอกหายตัวไปสักพักก่อนหน้านี้ปล่อยให้
<laughs>
Commander รับหน้าที่บัญชาการทั้งหมดในขณะ ที่เขาไปเสาะแสวงหาข้อมูลเกี่ยวกับ
Here, I brought you some souvenirs.
New World ซึ่งสิ่งที่พลเอกเอากลับมาด้วยก็คือผลึกคริสตัลสีเงินที่มีพลังอยู่ภายในครับคำตอบก็เฉลยครับว่าน่าจะเป็นพลังงานจากผลึกเหล่านี้นั่นเองที่ส่งผลต่อระบบนิเวศของ New World ครับ
Interesting. Where'd you get 'em? You know where you drove off Big Ugly?
ยังไงก็ตามพลเอกไม่ ได้ให้คำตอบกับ
Well, there's a spot further in there, <laughs> and it's just loaded with these things.
เราตรงๆแต่ขอให้เราเดินทางไปด้วยกับ เขาเพื่ออธิบายข้อมูลทั้งหมดที่เขามีให้เราฟังครับและที่หมายที่เราจะตั้งต้นเดินทางกัน
They're incredible.
ต่อก็คือ Everstream ครับ
It's like there's this energy pulsing inside them.
Wasn't just me then. These two. <laughs>
Wait, what?
And don't you keep me waiting. I hate waiting.
Have fun.
<laughs> You made it.
ระหว่างทางพลเอกจะเล่าให้ฟังว่า
Time too.
หลังจากที่ซอร่าถูกไล่ไปเนอร์
I like that.
Isn't
กิกันเต้ก็หายไปด้วย
that's where we led Zorah Magdaros out to sea?
ซึ่งนอกจากเรื่องนี้แล้วการโจมตีของซอร่าก็ทำให้เกิดรอยแยกของ
Exactly.
พื้นที่ทวีปนิวเวิลด์ขึ้นมา
Come on, follow me.
เขาก็เลยตามรอยเนอร์กิกันเต้มาตามเส้นทางรอยแยกเหล่านี้ครับ โดยเส้นทางนี้เราจะได้เห็นภาพการไหลของลาวาและก็
Wait,
ผลึกต่างๆ
I never
Look at the streams.
ที่รายล้อมอยู่ระหว่างการเดิน ทาง
You can feel it in your bones, right?
พลเอกบอกว่า monster ที่โหดๆ ก่อกำเนิดจากพื้นที่ที่ลึกลงมาแบบ
Something is a-stirring.
นี้
That's because the Everstream is just...
ฉะนั้นก็ ขอให้เราเตรียมตัวให้ ดีเพราะว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ตลอดเวลาและสุดท้ายพวกเขาก็เดินทางไปจนถึงสถานที่ที่เป็น
Yes, sir.
map ใหม่ของ New World ที่นี่มีชื่อว่า Elder Recess ครับ
Amazing, right?
Yeah.
ซึ่งสถานที่แห่งนี้เป็นที่ซอร่านั้นเดินทางมาแทนที่จะไปเสียชีวิตที่รอตเทนเวล คำถามก็คือว่าเพราะอะไรกันแน่ และแม้พลเอกเองก็ยังไม่ได้คำตอบเรื่องนี้ครับ แต่เขาเชื่อว่าเบาะแส ที่ดีที่สุดก็คือเนอร์กิ
There's so many of these crystals in here, you're likely to trip on them.
กันเต้ จากนั้น หน้าที่ของเราก็คือการสำรวจ Elder Recess และนั่นไม่ได้หมายความแค่การตามรอยเนอร์กิกันเต้เท่านั้น
Some of them are huge. How do they form?
แต่ว่าเป็นการรวบรวมข้อมูล monster ทั้งหมดที่เราจะ
Beats the heck out of me, but I'll tell you what.
หาได้ครับ
This place is sizzling with bioenergy.
Dying in the Vale. Was something here luring it in?
Huh. Who knows, kid? But we do have one clue. Nergigante.
โดย monster ที่เราจะได้เจอใน map นี้ก็จะมีโดโดกาม่า ลาวาซิออส แอสซัวราทารอสหรือว่าราทารอสสีน้ำเงิน และก็สุดท้ายอูรากันครับ จากนั้นเมื่อรวบรวมข้อมูลทั้งหมดจนครบนะครับ เราจะกลับมาหา Ecologist อีกครั้ง ซึ่งเขาจะให้ข้อสรุปเบื้องต้นกับเราว่า สิ่งที่เขาค้นคว้าวิจัยนั้นได้คำตอบออกมาว่า ความสัมพันธ์ระหว่าง Elder Dragon กับเนอร์กิกันเต้ก็คือ เนอร์กิกันเต้นั้นจะค่อยๆกิน Elder Dragon เป็นอาหาร นั่นจึงอธิบายว่าทำไมเนอร์กิกันเต้จึงบุกมาโจมตีเราเมื่อครั้งที่เหล่านักล่า พยายามที่จะจับซอร่าแมกดารอสที่เป็นแหล่งอาหารของมันนั่นเองนอกจากนี้ Commander ก็สามารถแกะรอยที่อยู่ของเนอร์กิกันเต้ได้สำเร็จแล้วด้วยครับ ดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำต่อไปก็คือกำจัดเนอร์กิกันเต้ลง
Run! Smash! Full power!
Elder Dragons can be at peace now. Let's go see the Admiral back at camp.
หลังจากที่กำจัดเนอร์กิกันเต้ลงได้นะครับพลเอกก็สรุปข้อสันนิษฐานทั้งหมดให้ ฟัง ว่า
Well, look who's still with us.
เนอร์กิกันเต้นั้นตามซอร่ามายังนิวเวิลด์เสมือนฝูงสัตว์ที่ย้ายถิ่นเพื่อตามหาแหล่งอาหารต่อไปทว่าผล
So we have elder dragons eating other elder dragons. Wonderful.
กระทบก็คือทำให้เอลเดอร์ดราก้อนไม่ไปในเส้นทางที่ควร
That clears some things up.
Yeah.
จะเป็นนั่น ก็คือการไปเสีย
We weren't looking at the big picture.
ชีวิตยังรอตเทนเวลแถมมัน ทำให้ระบบนิเวศ
Until we came to the new world, how could we know?
ที่นิวเวิลด์นั้นเปลี่ยนแปลงไปด้วยฉะนั้นการฆ่าเนอร์กิกันเต้ไปแล้วเอลเดอร์ดรา ก้อนอื่นๆก็น่าจะกลับสู่พฤติกรรมปกติหลังจากนี้ครับ
Nergigante came here looking for a feast. <laughs> And he made a real mess of the local ecosystem in the process.
Here is good.
Now that the problem child's been put to bed, the other Elder Dragons should revert to their usual behavior. <laughs> You did good. What's wrong?
No, there's a piece of the puzzle missing. How did this area end up becoming such a hotbed of energy in the first place?
ยังไงก็ตาม แฮน เลอร์คู่หูของเราก็ยังอดสงสัย ไม่ได้ว่า เหตุใด Elder Recess จึง กลายมาเป็นพื้นที่
Enough energy to lure in a menace like that and convince it to switch habitats doesn't just naturally happen.
สะสมพลังงาน มากมายที่สามารถ ดึงดูดความสนใจ Elder Dragon ให้เดินทาง มายังที่นี่ได้ มันน่าจะมีอะไรที่อยู่เบื้องหลังไปมากกว่าการกระทำของเนอร์กิกันเต้ซึ่งจากนั้นภาพจะตัดมายังคุณย่านักล่ารุ่นที่1ที่เธอได้ค้นพบอะไรบางอย่างเข้าซะแล้ว
<laughs> What have we here?
จากนั้นเราจะกลับมายังแอสเทราเพื่อสรุปภารกิจทั้งหมดครับและสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือแม้เนอร์กิกันเต้จะตายไปแล้วเอลเดอร์ดราก้อนตัวอื่นๆที่กระจัดกระจายออกไปจากฝีมือ ของเนอร์กิกันเต้ก็เริ่มออกอาละวาดในพื้นที่ต่างๆฉะนั้นหน้าที่ต่อไปของเรา
As you all know, when Nergigante descended into the Elder's Recess,
ก็คือการตามหาเอลเดอร์ดรา
it stirred up a veritable hornet's nest.
ก้อนใน 3 พื้นที่เป้าหมายครับเอาละครับเรื่องราวของ Monster Hunter World ใน episode ที่ 2 ก็คงจะจบไว้เพียงเท่านี้ที่สำคัญคุณผู้ชมที่เพิ่งมาดู
Being that Nergigante feeds on Elder,
วิดีโอของ The Moof เป็นครั้ง แรกถ้าชอบก็อย่าลืมกด
you know the consequences of their cataclysmic power.
sub กดกระดิ่งไว้ จะได้ไม่พลาดวิดีโอตอนใหม่ของเรานะครับ
And you know what dangerous adversaries they make.
เอาล่ะวิดีโอนี้ผมลาไปก่อนครับพบกัน ใหม่ตอนหน้าสวัสดี ครับ
But no matter the danger, we have to seize upon this opportunity. We'd be fools not to.
Finally! Thought you'd never ask.
Yeah, all right. First things first. I want our field team to start gathering evidence. We need to track down these beasts and pinpoint their exact locations. So I've decided to split you into three groups. Field team leader, you'll be heading up the Ancient Forest investigation. And the Wildspire Waste, that one's yours. As for the Rotten Vale, we'll be needing the Third Fleet's help with that one.
I'll leave it up to these delegates to decide how to use the field team. Lastly, don't forget to relay your findings to the ecological research team once you've gathered enough evidence. Everyone clear? All right. Dismissed!